You คิดว่า you ไม่อยากได้ความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะมันจะสร้างความเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆ เหมือนที่ชาวบ้านเขาพูดกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหรือเรากลัว you จะต้องแก้ตรงนั้นมิใช่ไปเปลี่ยนเป็นโหมดความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจคำว่า Friend with Benefit หรือความสัมพันธ์ที่มีแค่เซ็กอย่างเดียวแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย มันมาจากอะไร สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัว สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาทางไลน์นี้ครับ นี่เป็นภาพนะฮะจากคลาสของผมซึ่งผมรู้สึกภูมิใจมากนั่นคือ Miss Boss Mindset Master Class มีนักเรียนของผมท่านหนึ่ง ซึ่งเราจะมีช่วง coaching ในคลาสนี้ด้วยนะฮะเขาเล่าเรื่องความคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้ แล้วก็สาเหตุที่เขาทำแบบนี้ เพราะอะไรนั่นก็คือพฤติกรรม Friend with Benefit แล้วน่าสนใจมากเลยอยากจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ Friend with Benefit
ครับ
เพราะเราไม่อยากได้ความสัมพันธ์ระยะยาวคำถามคือคุณกลัวอะไรครับ you ไม่อยากได้ความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะ you คิดว่าเป็นไปไม่ได้ you คิดว่า you ไม่อยากได้ความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะมันจะสร้างความเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆ เหมือนที่ชาวบ้านเขาพูดกัน you เลยไปหยุดแค่ Friend with Benefit
อืม
Friend with Benefit สามารถสร้าง damage คือความเสียหายให้กับจิตคุณได้มากกว่าความสัมพันธ์ระยะยาว
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหรือเรากลัว you จะต้องแก้ตรงนั้นมิใช่ไปเปลี่ยนเป็นโหมดความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ผมอยากจะฝากตรงนี้ไว้เพราะมันสำคัญมากสำคัญมากสำคัญมาก
ครับ
เพราะอย่าเข้าไปในโหมดนั้นเด็ดขาด แล้วโหมดนั้นในอีกความหมายหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ คือบางครั้งเราไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเองอะ you แล้วการไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเองมันเป็นเรื่องที่ผิดกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมาก อย่าเข้าสู่โหมดนั้นเด็ดขาดนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะฮะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ได้มาจากความต้องการจริง ๆ มันมาจากความไม่รู้มาจากการที่อีกคนต้องการอีกแบบนึงแต่เราลองดูเผื่อมันจะดีขึ้น แต่ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่มีทางไปในจุดที่คุณต้องการอย่างแน่นอนครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการพัฒนา skill ความรู้เรื่องความรักนะครับ เรามีหลายต่อหลายคอร์สซึ่งสามารถทำให้คุณ get ตรงนั้นได้โดยที่ไม่ต้องไปลองถูกลองผิด หรือไปเจ็บช้ำหัวใจอะไรมามากมาย เพียงนั่งอยู่ที่บ้านและสามารถเรียนรู้ผ่าน Facebook หรือเว็บไซต์ได้ ถ้าใครต้องการนะครับ เพียงติดต่อทีมโค้ชของผม หรือทีมแอดมินของผมทางไลน์นี้ครับ ก็แค่อยากจะให้คนที่ต้องการความรักจริง ๆ ความรักที่อยู่คู่กันไปชั่วนานและนานเกิดขึ้น คุณต้องฟังผม คุณต้อง follow ผม get ป่ะ?